สวัสดีครับ เช้านี้อาหารของลูกๆเก้ากุมาร ก็จะเป็น ข้าวสวย คลุกกับต้มจืดแล้วก็ อาหารกระป๋องครับ ลูกๆหิวจัดแล้วครับแจ๋วก็เพิ่ง ออกจากเวรมาครับ เดี๋ยว คลุกข้าวให้ลูกๆก่อนครับ คอยก่อนเด็กๆคอยก่อนนะ คอยก่อนเดี๋ยวพ่อเอาให้ อืมจุยรุยจะจะขู่น้องจุยรุย จุยรุยเดี๋ยวคอยกิน เอ้ย จุยรุย เดี๋ยวพี่ให้กินจุยรุยเอ้ย ให้ลูกๆเก้ากุมารกินก่อนเด้อ อาหารกระป๋องก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้ครับแจ๋วก็จะ บี้แล้วก็คลุกให้เข้ากันกับข้าวครับ
บอกว่าแกอาบน้ำเมื่อวานแกตัดผมอ่ะ บอกว่าแกตัดผมแกอาบน้ำอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ ลูกๆก็นอนคอยเต็มเลยครับ หิวแล้วอ่ะหนูหิวแล้วพ่อ พ่อแจ๋วหนูหิวแล้วอ่ะ <laughs> คอยก่อนคอยก่อนเดี๋ยวพ่อให้กิน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยหิวจัดแล้วหิวจัดแล้ว จะทำหิวจะทำหิวดิ หิวแล้วอ่ะ หิวแล้ว <laughs> มามานี่มา มาเลยมาเลยมาเอา จิรุย จิรุยเอาก่อน จิรุยให้น้องกินก่อน เอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้กินเอง เอาหม่ำเนี่ย เนี่ย เอาหม่ำเลยหม่ำให้หมดนะ อร่อยไหม โอเคอันนี้เดี๋ยวให้พี่ๆกินนะ หนูกินนี่แหละ กินไป พี่มึนเขาก็นั่ง เฝ้าน้องน้องๆครับ เขาไม่แย่งน้องนะครับเขารอให้น้องกิน อิ่มก่อนครับ กินไป หนูพุกกินเยอะๆนะ หมูชน หมูชนมาจากเที่ยวไหนฮะ มาจากเที่ยวไหน ใจดำ ใจดำกินไป นี่แผง อืมกินใหญ่เลยอร่อยนี่ มึนจัง มึนจังคอยน้องกินก่อนนะ เดี๋ยวมึนจังกินทีหลัง ลูกๆอร่อยมากเลยครับ กินกันใหญ่เลยครับ กินไปกินเยอะๆนะได้โตไวๆ งูชน อันหนึ่งงูชน อิ่มยัง อิ่มยัง ลูกๆได้กินอิ่ม พ่อก็มีความสุขแล้วครับ พอเด็กๆกินเสร็จ น้องบุญจังก็ กินต่อ น้องๆครับเขากิน ต่อน้องเขาครับเขาไม่แย่งน้องเลยครับ ดูข้าวดิข้าวติดจมูกเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เหมือนเหมือนหนูเลยอ่ะบุญจังอ่ะ <laughs> กินเหมือนหนูเลยนี่ อืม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 หนูเล็กหนูเล็ก หนูเล็ก ลูกๆเก้ากุมารพอกินข้าวอิ่มเขาก็ นอนหยอกกันสนุกใหญ่เลยครับ